อันนั้นเปล่าที่มันมีไฟอยู่ตรงนู้นอะ คิดว่าน่าจะใช่นะ เจอแล้ว เจอแล้ว ไปกันไป สวัสดีค่ะ ที่จองไว้อะค่ะ โอเคค่ะ
อ่านี่คือคีย์การ์ดพร้อมกุญแจ ค่ะ ห้องนะคะ อ๋อ แปะได้เลย ค่ะ แล้วก็ดึง เวลาออก ปุ่มดำๆตรงนี้นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะพี่
สวัสดีค่ะ ทริปนี้โมขอแนะนำที่พักใจกลางเมืองเชียงใหม่ ด้วยเสน่ห์บ้านพักสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆ กับบรรยากาศที่เรียบง่ายเป็นกันเอง แต่เต็มไปด้วยความใส่ใจทุกรายละเอียดเหมือนมาพักบ้านเพื่อน จะเป็นยังไงนั้นติดตามชมกันเลย และที่นี่ก็คือ archita โฮสเทล สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเดินทางมาพักง่ายๆค่ะ มาที่ถนนสามล้านซอยห้า เดินเข้ามาจากปากซอยไม่ไกลนัก ก็จะพบอาชิตะโฮสเทลแล้ว สำหรับเพื่อนๆที่จะทานอาหารเช้าที่นี่จะต้องสวมชุด yugata ก่อนทานอาหารด้วยนะคะ กินอาหารกัน อาหารมื้อเช้า อืม อืม มีไข่กุ้ง อืม อืม อร่อย เมื่อวานอันนี้กินคู่กับสลัด อร่อย ไข่ปูอะเหรอคะ
อ่าเหมือนอ่อมหมูอะค่ะแต่ว่าเขาเอาเนื้อปูนามาอ่อม
อ่า อืม คล้ายๆไข่เค็ม ด้านในนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำแล้วก็ตรงส่วนเนี้ยก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำเป็นยังไงมาดูกัน ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็มีสบู่แชมพูครีมนวดให้พร้อมเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งเอาไว้สำหรับแต่งหน้า ก็จะมีหวีและไดร์เป่าผม ซึ่งสามารถยืมเอาไปใช้ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างหน้านะคะ ก็เอาไว้สำหรับแปรงฟันล้างหน้าแต่งตัวต่างๆนะคะ เช็คความเรียบร้อยดูซินี่ ยังไม่ค่อยสวยงามก็ตกแต่งได้ ค่ะ เดี๋ยวเมื่อวานเนี่ยเราก็นอนที่ห้องโมมิจิละ เดี๋ยวเราจะมาลองดูห้องอื่นกันบ้าง ห้องแรกเลย อ่า อันนี้ก็คือห้องซุยเซนนะคะ นี่ในห้องก็จะตกแต่งเป็นสีฟ้า นี่ข้างในเนี่ยก็จะคล้ายๆกับห้องโมมิจิที่เราพักกันเมื่อคืนเลยค่ะ ค่ะสำหรับห้องนี้คือห้องอาจีไซนะคะ ก็คือเป็นห้องนอนที่นอนบนเสื่อทามินะคะ มีที่นอนอยู่สามที่นอนด้วยกันนะคะ ก็เหมาะกับการพักผ่อนในลักษณะของห้องครอบครัวนั่นเองนะคะ และสุดท้ายห้องซากุระเราไม่ได้เข้าไปถ่าย เพราะลูกค้าเข้าพักอยู่ค่ะ การที่ได้มาพักที่นี่ โมได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นและเป็นกันเอง แน่นอนอยู่แล้ว เราจะกลับมาอีก ที่นี่ อาชิตะโฮสเทล ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป อย่าลืมกด subscribe นะคะ